เซบาสเตียนมาเองค่ะ เปิดใจเรื่องราวความรักบทสรุปคืนดีจริงหรือไม่ค่ะ สืบเนื่องจากคู่รักที่ถูกจับตามองตอนนี้ อย่างดิวอริสรากับหวานใจอย่างเซบาสเตียนลี ที่เพิ่งจะเปิดตัวคบกันเมื่อปลายปีที่แล้ว และเปิดฉากความรักที่หวานหยดย้อยออกมาให้ได้เห็นกันบ่อยครั้ง จนหลายคนต่างอิจฉารักดีๆที่ลงตัว จู่ๆความรักที่หวานอยู่ดีๆก็ส่อแววรักล่มล่ะค่ะ เมื่อทางด้านสาวดิวและหวานใจต่างคนต่าง unfollow Instagram และลบรูปคู่เกลี้ยง ไอ จี พบว่าหนุ่มเซบาสเตียนนั้นโพสต์ ไอ จี Story ตอนนี้ได้ลบไปแล้วเลยค่ะ feeling แบบว่าได้รับแต่คำโกหก อ้างนู่นอ้างนี่ เด็ดสุดตรง ผู้หญิงที่ไหนเขาซื้อของขวัญวาเลนไทน์แบบเดียวกันให้คุณ และผู้ชายอีกคนแม้เรียกได้ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง คงต้องรอติดตามกันละค่ะ กับล่าสุดนี้ข่าวลือดูเหมือนจะไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทั้งคู่กลับมา follow Instagram กันเหมือนเดิม ภาพสตอรี่นั้นก็คล้ายกันมากขึ้น เหมือนกับว่าไปเที่ยวด้วยกันละค่ะ สรุปแล้วดูแล้วคงจะไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ คงจะยังรักกันเหมือนเดิม คงต้องรอชมกันต่อไปค่ะ